สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ เรื่องเล่าลี้ลับในป่าลึก EP ที่ 6 ตอน พรานป่าปะทะเจ้าลายพาดกลอนในป่าลึก มารับฟังกันได้เลยครับผม มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง จากป่าดงพญาไฟ ในสมัยก่อนนั้น ป่าดงพญาไฟ เป็นเทือกเขาที่เสมือนเขื่อน ของแผ่นดินสูง ซึ่งมีมณฑลนครราชสีมา มณฑลอุดร มณฑลร้อยเอ็ด มณฑลอุบลตั้งอยู่ โดยสมัยโบราณ มีคนเขาบอกว่า พื้นที่นครราชสีมา สูงกว่าพื้นที่กรุงเทพ อยู่ถึง7ลำตาล ซึ่งปัจจุบันเอง ก็มีการทำแผนที่แบบสมัยใหม่ และปรากฏว่า เมืองนครราชสีมา สูงกว่าระดับน้ำทะเล ถึง 185 เมตร ซึ่งก็ดูไม่ห่างจากคำโบราณมากนัก ซึ่งเทือกเขาแถบนี้ จะเป็นเทือกเขาหินปูน ต้นไม้ขึ้นหนาแน่น เป็นดงทึบ ป่าดงพญาไฟจริงๆแล้วจะค่อนข้างเย็นสบาย เป็นป่าต้นน้ำสายสำคัญสำคัญมากมาย จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อ จากดงพญาไฟ มาเป็นป่าดงพญาเย็น เรื่องราวในครั้งนี้ พรานป่าสายท่องไพร ก็ได้ออกมาลอนแรม ในป่าดงพญาเย็นแห่งนี้ สภาพป่าสมัยก่อน เป็นป่าดิบดงดำ ไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้ามันร่มครึ้มรกชัด รอยเท้าสัตว์ ที่เหยียบย่ำไว้ตามโป่ง บริเวณริมห้วยโตกถ่าน มีรอยสัตว์ป่าเกือบทุกชนิด แถวแถวเขากระโดน สมัยนั้น มีการล่าเสือใหญ่ ยิ่งกว่าสัตว์อื่นใด พรานเจนป่า เคยบอกเอาไว้ว่า ถ้าต้องการล่าเสือใหญ่ ก็ต้องล้มกวางให้ได้ก่อน พรานท่านได้อธิบายว่า เสียงปืนจะเป็นตัวเรียกให้สัตว์เข้ามา มันไม่กลัวเสียงปืน เพราะมันเคยได้กินเนื้อเก้งเนื้อกวาง จากพรานป่ายิงทิ้งไว้ ทำให้มันเกิดความเคยชิน เสือมันชอบเสียงปืน มันไม่ตกใจ ป่าทางดงพญาเย็น ทางเขากระโดนสมัยก่อนนั้น เป็นป่าทึบโดยส่วนใหญ่ สลับกับป่าไผ่ และมีทุ่งหญ้าที่เขียวชอุ่ม มันจะแทรกอยู่ตามดงลึกๆ ซึ่งมันจะเป็นที่รวมของสัตว์ป่าน้อยใหญ่ ทุ่งหญ้าระบัดใบอ่อน ซึ่งพวกเก้งกวางจะพากันลงมากิน ซึ่งแน่นอนแถวนั้นก็จะมีพวกเสือลายพาดก่อน เสือดาว คอยจ้องตะครุบเหยื่ออยู่ใกล้ๆ ดงพญาเย็นเป็นป่าดิบดงทึบ เป็นป่าสูง ซึ่งย่อมจะมีเชื้อของไข้ป่า พรานป่าล้มตายกันเยอะ รวมถึงชาวบ้านแถวนั้น ก็ตายด้วยไข้ป่าเยอะ ซึ่งทำให้พรานป่า ไม่กล้าที่จะเข้าไปลึกๆในป่าแห่งนั้น สมัยนั้นก็จะมียาคาวินิน และพวกยาฉีด พรานป่าจะเตรียมไปด้วยเสมอ ซึ่งในหมู่บ้านอันห่างไกลนั้น จะมีชาวบ้านป่วยอยู่เยอะ พรานป่าเองก็สามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ ในช่วงหน้าแล้งไฟป่า ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่ากลัว มันเผาผลาญสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่เยอะแยะมากมาย แต่หลังจากนั้นหน้าฝนมาเยือน ฝนก็เทลงมา ก็จะทำให้หญ้าระบัดใบอ่อน แทงยอดเขียวชอุ่มขึ้นมา มันจะแทงผ่านขี้เถ้า ซึ่งทั้งกระทิงวัวแดงจะชอบมาก หญ้าระบัดใบอ่อนกับขี้เถ้า ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน พรานป่าจะนิยมออกล่าเสือใหญ่ เพราะทุ่งระบัดเขียวชอุ่ม เก้งกวางจะชอบลงมากิน แถวแถวป่าเขากระโดน เป็นทำเลที่เหมาะที่จะออกไปล่ากวางและยิงเสือ ป่าดงพญาเย็นเป็นป่าเนื้อดี ไม่แพ้ป่าแถบอื่นๆในไทย มันงดงาม ร่มรื่น ในถ้ำก็เขียวขจี ปกคลุมไปด้วยพืชสาขาแนวไม้ ป่าบางแห่งแสงแดดไม่สามารถส่องลงยังพื้นล่างได้ พรานป่าเล่าว่าป่าดงพญาเย็นในช่วงฤดูแล้งมันหนาวเย็นมาก ขนาดยังไม่ทันจะเข้าฤดูหนาว แค่ฤดูร้อน พอตกดึกก็จะหนาวสถานขนาดนี้ พรานท่านบอกว่าช่วงกลางวันจะเย็นสบาย มีบางช่วงอบอ้าว ในช่วงตอนหลังเที่ยง แต่พอค่ำเท่านั้นก็ต้องหนาวสั่นสถานไปทั้งตัว เหล้าขาวกับพรานป่าจะเป็นของคู่กัน นั่งจิบเหล้าขาวบนห้าง มันช่างแสนสำราญใจ มันสามารถคลายความหนาวเย็นลงได้ ยามลมพัดมาบนห้าง มันช่างเย็นยะเยือกเสียจริงๆการนั่งห้าง บนป่าดงพญาเย็นสมัยก่อน มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรือจะสบายชิวๆทุกวินาทีบนห้างต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอ พรานที่ดีต้องฟังเสียงสัตว์ป่าอยู่ตลอด สัตว์ป่าจะลงมากินหญ้าระบาด เสียงกลีบเท้าเสียงเล็มหญ้าพรานป่าต้องตื่นตัวอยู่เสมอ ยิ่งค่ำคืนเดือนหงายแล้ว มันสามารถมองเห็นสัตว์ต่างๆได้ชัดแจ้ง พรานป่าต้องเตรียมปืนพร้อมเสมอ พวกเขาต้องล้มเก้งกวาง หรือแม้กระทั่งเจ้าเสือลายพาดก่อน ยิ่งในช่วงตีสอง ท่ามกลางความเงียบสงัด พรานป่าเล่าว่า เสียงย่ำเข้ามาเป็นจังหวะ ช่วงนั้น เป็นเวลาที่น้ำค้าง กำลังตกกระทบหญ้าระบาดพอดี อากาศยิ่งหนาวเหน็บอย่างมาก พรานท่านย้ำเป็นช่วงที่เหมาะในการล่าเก้งกวาง รวมไปถึงเสือ เสียงกรีบเท้า กำลังย่างเท้า บนทุ่งหญ้าระบัด น้ำค้างพร่างผม บนยอดหญ้าระบัดใบอ่อน พรานป่าในคืนนั้นพวกเขา คอยซุ่มดูเจ้ากวางเขางามแบบเงียบๆพวกเขา ส่งสัญญาณถึงกัน บางคนก็หลับ เสียงกวางตัวผู้กำลังเดินย่ำเข้ามา บริเวณแนวไม้ ที่รกทึบ กวางตัวนี้ เดินย่ำเสียงดัง ถ้าเป็นกวางตัวเมีย จะเดินย่ำเบากว่านี้ เสียงเดินเดินหยุดหยุด มันเหยียบย่ำใบไม้เสียงดังกรอบแกรบ มันเดินแบบระแวดระวังตัว หูของกวางมันจะคอยจับเสียง ถ้ามีเสียงที่ไม่น่าไว้วางใจแล้วก็ มันก็จะเผ่นหนี เหมือนกับเท้ามันติดสปริงเลยทีเดียวครับ คืนเดือนหงาย ทำให้พรานป่า มองเห็นเขาอันใหญ่ของเจ้ากวาง ซึ่งกวางตัวนี้พรานป่าบอกว่า น่าจะเป็นจ่าฝูง พรานป่า รอจนกว่าเจ้ากวางเขางาม จะย่างมาที่ระยะทำการ อีกไม่ถึง10 วินาที เสียงปืนก็ดังลั่นขึ้นมา ปัง เสียงดังสนั่นลั่นป่า กวางเขางามล้มลง พรานมือใหม่ ขยันขยอพรานเจนป่า ให้เข้าไปดูซากของเจ้ากวางเขางาม แต่พรานเจนป่าได้บอกกับพรานมือใหม่ว่า สถานการณ์แบบนี้ ที่พรานป่าตกเป็นเหยื่อของเจ้าลายพาดกลอน เสียงปืนมันจะเรียกให้เจ้าลายพาดกลอนออกมารับส่วนแบ่ง มันฉลาด เจ้าลายพาดกลอน มันจะชอบแอบซุ่มดูพรานป่าล่าสัตว์อะไร ป่าดงพญาเย็นนั้น ขึ้นชื่อในเรื่องของเจ้าลายพาดกลอน ซึ่งในสมัยก่อน ยังมีอยู่เยอะ พรานเจนป่า จะมองเห็นรอยเหยียบย่ำของเจ้าลายพาดกลอนในป่าแถบนี้ มีทั้งรอยใหม่รอยเก่าอยู่มากมาย เสียงปืนของพรานป่าดังขึ้นเมื่อไหร่ เจ้าลายพาดกลอนมันก็จะหันหัวของมัน มาตรงทิศทางที่เกิดเสียงปืนนั้น พรานป่าเล่าต่อว่า ไม่ถึง10 นาทีเท่านั้น ก็มีเสียงย่ำเท้าเข้ามา ที่บริเวณซากกวาง มันคือเจ้าลายพาดกลอน หัวเท่ากระด้ง พรานมือใหม่ประสบการณ์น้อย จะคาดไม่ถึงว่าการล่าเก้งกวาง บริเวณทุ่งหญ้าระบาดแห่งนี้จะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เจ้าลายพาดกลอน กำลังค่อยๆก้าวไปหาซากกวาง มันย่างสามขุมมาแบบไม่เกรงกลัวอันตรายใดๆ เพราะอาจจะด้วยความหิวของมัน มันรีบออกมาหาเหยื่อแบบทันทีทันใด มันเข้าตะปบเหยื่ออย่างห้าวหาญ มันพยายามลากซากกวาง แต่ก็ทำได้ไม่ถนัดมากนัก เพราะกวางตัวใหญ่ พรานป่าเหงื่อแตกแบบไม่ทันตั้งตัว เสือเป็นสัตว์หนังบาง แต่มันแฝงด้วยพละกำลังที่มหาศาล ซึ่งพรานป่า ถึงกับบอกว่า มันน่าแปลกประหลาดมาก พรานป่านั่งห้าง จ้องตาไม่กระพริบ กับพฤติกรรมของเจ้าลายพาดกลอนตัวนี้ มันลากกวางใหญ่ออกมาจากจุดแรก แต่มันหารู้ไม่ว่า มันกำลังเดินเข้าสู่รัศมีทำการของพรานป่า ซึ่งเล็งปืนเตรียมพร้อมอยู่แล้ว พรานเจนป่า ส่งสัญญาณยิงได้แล้ว ซึ่งในจังหวะนั้นเจ้าลายพาดกลอน มันกำลังลากซากกวางใหญ่เข้าแนวป่าทึบ มันกำลังใช้พลังของมัน ลากซากกวาง ที่มันแอบมาขโมยจากพรานป่าในครั้งนี้ ช่วงวินาทีสำคัญถ้าพลาดไป พรานป่า ก็จะอดได้ทั้งกวางและเสือโคร่งไป เสียงปืนลั่นขึ้นมา ปัง กระสุนลูกโดดพุ่งตรงเข้าสู่เป้าหมายคือเจ้าลายพาดกลอน มันพลาออกจากเหยื่อ ร้องโฮ ก้องป่า ด้วยความเจ็บปวด มันตีลังกากลับ มุดดงมุดป่าเข้าไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงคำรามของเจ้าป่า มันคงจะยังไม่เข้าจุดตาย มันสามารถม้วนหนีไปได้ เสือเจ็บมันน่ากลัวมาก แต่พรานป่าบอกว่าการใช้ชีวิตในป่า ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ใครพลาด คนนั้นก็จะกลายเป็นเหยื่อของอีกฝ่ายนั่นเอง